Damage Care ละสิ รู้ไหมว่า Natural Honey และ Shea Butter นอกจากเคลือบติดเกล็ดผม และยังล็อกความชุ่มชื้นไว้ภายใน ช่วย
เจนะคิดออกแต่ไม่เจจะกินอะไรกันนะ
เจคิดออกคิดอะไร
ก็อะไรก็ได้เจอะอะไรก็กินได้ขอเป็นผักแล้วกัน เจยังไงก็ได้มึงไปตลาดมึงก็รู้ว่ามึงจะทำอะไรได้แต่
อืมเยอะแยะเลยเจ
ไออาหารไม่เจนี่สิ
เยอะมาก
พินอยากกินอะไรพิน กินหมี่ซั่วไหมพรุ่งนี้ทำหมี่ซั่วไหม
กลัวไม่อร่อย
ก็ผักไม่ต้องมากินหรอก
ผัดหมี่ซั่วใส่ถั่วงอกห้ามใส่เห็ดหอมนะไม่ชอบเหม็น
เออไม่ใส่หรอกเห็ดหอมมัน
ข้าวหมี่เหม็นเหมือน
ผัด
ไม่ใส่
ผัดไอ้นี่เขาไม่ใส่ถั่วงอกเลยพี่เขาใส่ของตุ้งเยอะๆเยอะอร่อยกว่า
เออนั่นแหละอร่อย
กะหล่ำก็สวยกะหล่ำก็อยู่ได้นานนะ
มีเสื้อ กะหล่ำเหม็นเนี่ยหล่ำไม่เอากวางตุ้งอร่อยกว่าตุ้งจะหวาน
อืม อืม
มึงชอบผักอะไรอะ
กวางตุ้งเหรอ
ไม่ชอบถั่วมันจะผัดถั่วใส่ถั่วเนี่ย
อืมเมื่อเย็นกินไปแล้วถั่วเนี่ย ถั่วราดข้าว
ใส่หมูเขี่ยหมูออกนะ
ไม่ใส่เลย ว่าจะผัดให้ออกเค็มนี่ผัดทีไรจืดทุกทีต้องทนกินด้วยความจืดเนี่ย
เค็มมากก็ไม่ดี อาหารเจชอบเจเค็ม
จืดจืด
ฉันว่าแกควรจะบอกความจริงกับรันซะว่าแกเป็นใคร
ไม่ได้หรอก ขืนบอกไปว่าฉันคือรวินวรการ มีหวังพี่รันต้องโกรธแล้วก็เกลียดฉันมากๆแน่นอน
อะไรของมันวะ
อืม
แต่ถ้าเขารู้เหตุผลว่าทำไมแกถึงต้องโกหก เขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะ แกไม่รู้จักพี่รัน เขาเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น